ภาคินเป็นเด็กดื้อดื้อ ตกตัวเตียงเตียงออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะกระดึบกระดึบไป
ดูขาสิเนี่ย
มากระดึบกระดึบไป
ขาใหญ่จังเลย
มา
หืม
อ่ะ พ่อไปขี่ไม่ถูกเลย
ขาใหญ่จังเลย หืม นี่พี่ช้างใคร พี่ช้างใคร ฮะ พี่ช้างใคร
ไป
เอ็ดจี้ ฮะ ฮะ
แล้วแม่เจ้านอนตัวชักใหญ่เต็มตัว ดื้อ ดื้อ ดื้อ
เอ็ดจี้อ้าวไม่เอ็ดจี้ แกล้งเนี่ย แกล้งเนี่ย เอ็ดจี้ นะ ยังไงเราอะฮะ ฮะ ยังไง ดูสิเนี่ยหน้าผากอะโดนอะไรโดนเล็บตัวเองเนี่ยฮะโดนเล็บตัวเองอะฮะ
ใจอยู่ใกล้นอนแล้ว
แอด อ้าวไม่แอดเจยไม่แอดไม่แอดเจย ภาคินเด็กดื้อ ภาคินเด็กดื้อ ดูแขนสิเนี่ยฮะ อ่ะ ภาคินเด็กอ้วน ภาคินเด็กอ้วน เด็กอ้วน อ่ะเอาดิ้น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 โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
ภาคิน
เจ้าช้าง
เดี๋ยวสอบไหม
งอแงทำไม เออ อ่ะบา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 เอาดูขอดินะดูขอดินะดูขอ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 ดินะ อ่า ไม่เอาไม่ลองครับ กุ้ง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 เอากุ้ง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  บาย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  บายบาย